FC ทั้งดีใจและยินดีกุ้งพลอยเปิดภาพสุดอบอุ่นที่วันนี้มาถึงแล้ว ถึงจะหย่ากันไปแล้วแต่ก็ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ที่ดีดูแลไม่ขาดตกบกพร่องมาโดยตลอดอย่างหนุ่มศรราม เทพพิทักษ์กับกุ้งพลอยกนิษฐริน คุณพ่อคุณแม่ของน้องวีจิซึ่งหนึ่งในเรื่องที่สำคัญคือเรื่องลูกสาวที่ตกลงให้อำนาจการปกครองและเลี้ยงดูเป็นของฝ่ายชายเพียงฝ่ายเดียวแต่ที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นว่า กุ้งพลอยได้โทรคุยและได้พบกับน้องวีจิอยู่บ้าง ล่าสุดก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีของกุ้งพลอยที่ได้อยู่กับน้องวีจิได้อุ้มได้กอดได้หอมได้เล่น หลังไม่ได้เจอกันนานถ้าไม่นับเจอกันผ่านโทรศัพท์โดยเธอได้โพสต์ภาพคู่ลูกสาวผ่านอินสตาแกรมสิบสามมาม่า วีจิพร้อมกับแคปชั่นแฮชแท็กภาษารักแฮชแท็กแม่จะสร้างประติมากรรมใหม่ งานนี้แฟนคลับที่ได้เห็นต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารักของคู่แม่ลูกนี้จำนวนมากเลยล่ะค่ะ